เข้าสู่ขบวนการทำความสะอาดนะคะ หัวเบี่ยงน้ำของเรา อุปกรณ์ก็ไม่เยอะค่ะ ก็มี กระมังใส่น้ำมานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นน้ำยาล้างจานของ <laughs> ตัวดิสท็อปนะคะ ของ MA เรานี่เองนะคะทำความสะอาดล้ำลึกมากเลย แล้วก็แปรงสีฟันเก่าแล้วนะคะ รู้ได้เลยว่ามันเก่าเพราะว่ามันดำ <laughs> นะคะ เอาตัวไหนลงก่อนเอ่ย เอาตัวที่เป็นตัวชิ้นเล็กๆลงก่อนนะคะ ตัวชิ้นเล็กๆลงก่อน ลงแช่ก่อนนะคะ
ก็ได้
เทน้ำยาล้างจานเราลงไปนะคะ แล้วก็เริ่มทำความสะอาดเลยนะคะ มันก็จะมีฟองนะคะ ตัวดิสดอปของเรานี่ทำความสะอาดพวกคราบไขมันอะไรได้ดีมากเลยนะคะ
อ้าว เดี๋ยวผมดู
มันต้องกดลงอย่างนั้น
ครับ
ตัวนี้มันไม่ถึงอะ ได้อยู่เนาะ พอเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อุปกรณ์ของเราก็จะต้องมา แกะออกนะคะ แกะออกเสร็จแล้วเนี่ยในแต่ละชุดเนี่ยนะคะ ให้เราจำให้ได้นะคะ ว่าตัวไหนใส่ก่อนใส่หลังหรือถ้ายังไม่จำไม่ได้หรือไม่ชัวร์นะคะ แนะนำให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ อุปกรณ์แต่ละอันเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆหลายตัวนะคะ อย่างเช่น วางให้ดูนะคะ เพราะว่าป้องกันการใส่ผิดได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ โอเค งั้นเรากลับมาเริ่มประกอบกันอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานต่อไปนะคะ ลูกยาง แล้วก็ตัวรองตัวนี้ตัวรอง เช็ดหน่อย อย่างนี้เนาะ
ครับ
ปึ๊บ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่มันก็จะ
โอเค ตามด้วยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนูนจะอยู่ข้างบนเนาะ ตัวนูนอยู่ข้างบน ตัวเว้าอยู่ข้างล่าง ใส่ลงไป เป็นชุดตัวนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วนี่ ตัวปิดนะคะ ตัวปิด ก็หมุนเข้าไปเลย หมุนให้แน่นนะคะ หมุนให้แน่น นะคะ ได้แล้วเนาะ ตัวนี้เป็นชุดที่น้ำดีออกนะคะ ต่อมาก็คือตัวนี้ตัวกลาง
ตัวนี้ใส่ก่อนพี่
หย่อนลงไปนะคะ คว่ำ
คว่ำลง
กดลง ตัวนี้ใส่ตัวนี้ นะ
ครับ
แล้วก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ กดลง แล้วก็ค่อยมาหมุน ประกบเข้าไป
โอเค แน่นละ เรียบร้อย